ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณททท
มากๆแล้วก็มีกิจกรรมมากมายครับ เช่นกิจกรรมช็อปชิมชิลนะครับกับบรรยากาศตลาดย้อนยุคกับร้านอาหาร
เราทั้งสองคนขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะดิฉันโค้ชบุ๋มเบญจวรรณค่ะ
และก็ผมนะครับ
ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สุดอลังการ ผ่านพ้นช่วงของวิกฤตโควิดมาได้ด้วยดีนะคะ
ใช่แล้วด้วยนะครับ
เราก็มีการ ใช่แล้วค่ะแล้วก็
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ
ถูกต้องนะคะแล้วก็เราจะได้ชมสองคู่หูดูโอรู้ไหมคะว่าใครมาคืนนี้
มากยิ่งขึ้น ด้วยการจัดงาน Local Food Carnival อยุธยา เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
กีฬา ท่านสลันพัฒน์ ประมูลทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านนายกสมทรง
รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Local Food Carnival อยุธยา
หนึ่งลุย
การเปิดงานที่ยิ่งใหญ่
ประวัติศาสตร์
ใช่แล้วนะครับเรียกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ขออนุญาตนะคะท่าน
เดี๋ยวทีมงานจะจัดคิวสักเล็กน้อยนะครับในการถ่ายภาพ
อยู่ตรงกลางได้เลย
บอกน้องทามแล้วหนึ่งในร้านที่ต้องไป เนี่ยเหรอตลาดบ้าน เดี๋ยววันหลังมีเวลาจะได้มาอุดหนุนบ้างขายทุกวันไหมคะ
เป็นไงบ้างไปเดินมาแล้วรู้สึกเป็นไงบรรยากาศ
ไปชิมมาแล้วเรียบร้อยนะคะต้องซื้อกลับบ้านต้องแพ็คกลับบ้านไปฝากคนที่บ้าน